สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านก็ วันนี้กลับมาเจอกันแล้ววันจันทร์ ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะ รู้สึกเหมือน มีพลังขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก่อนอื่นขออนุโมทนาสาธุบุญกับลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านนะคะ ที่ หลายๆท่านเข้ามาสวดใหม่ๆเนาะก็เห็นเขียนคอมเมนต์บางคนก็ เข้ามาสวดประมาณสักสองเดือนและแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าเกิดเหตุการณ์แบบไหนกับเขาบ้างเหมือนกับ เขาฟังฟังเราพูดแล้วแบบคงจะคิดว่าเอ้ยโม้หรือเปล่าวะไอ้คนนี้นะ อีพี่คนนี้โม้หรือเปล่าวะเนี่ยลองสวดดูซิอะไรเงี้ยบางคนน้องน้องที่มาเขียนเล่าให้ฟังเมื่อวาน เหมือนเขาฟังแล้วแล้วเขาก็เลยตัดสินใจว่า จะลองสวดดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องคนนี้อยู่เกาหลีเนาะไปทำงานที่เกาหลีก็เขียนประสบการณ์หลังจากที่สวดไปแล้วสองเดือนให้ฟัง เดี๋ยววันหลังจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะเรื่องของน้องคนนี้ ก็ รู้สึกดีใจเนาะที่แบบเราพูดไปแล้วแบบหลายๆท่าน ฟังฟังฟังจนเหมือนแบบเอาไปลองสวดดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนเลยนะคะดิฉันก็เล่าให้ฟังเนาะก็คืออ่าเป็นการเล่าสิ่งที่เราเห็นหรือว่าได้ฟังจากท่านอื่นๆมาหลังจากสวดไปแล้ว คนที่มาฟังใหม่ๆอาจจะ ไม่เคยสวดแล้วก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็อยากมา ฟังไปนานๆก็อยากจะเริ่มปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะ ดิฉันว่าดีกับ ตัวเราเองมากเลยนะในยุคปัจจุบันนะคะเพราะว่าเราต้องยังต้องเจอต้องเห็นอะไรหลายๆอย่าง โอเคก่อนอื่นนะคะขอประกาศก่อนนะคะว่า ญาติธรรมที่อยู่แถวๆเมืองนอกที่ขอพระเข้ามานะคะพอดีมีคุณ คุณเขาชื่ออำนาจนะคะเขาบอกคนนี้เขาจะเป็นคนที่บอกว่าเขาจะส่งให้คนที่อยู่เมืองนอกได้ดิฉันก็เลย ฝากรายชื่อไปสองสามรายชื่ออะไรเงี้ยแล้วเขาเขียนมาบอกเมื่อวานว่าไปรษณีย์บอกว่ายังไม่สามารถส่งของเมืองนอกได้ต้องรอให้ ให้โลกนี้มันซาก่อนเนี่ยตอนนี้มันจะมีเฉพาะส่งทางเรือแต่มันนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณคุณอำนาจก็เลยบอกว่ายังส่งไม่ได้นะครับก็ขอขอบคุณนะคะของคุณอำนาจเนาะที่มีจิต ที่เป็นกุศลเนาะแล้วก็ แต่ว่ายังเขียนมาบอกเราเนาะจะได้ประกาศให้ท่านท่านทราบไงคะดิฉันก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวดิฉันประกาศให้นะคะว่า ท่านที่อยู่เมืองนอกแล้วขอขอมา ไม่ยังไม่สามารถส่งได้นะคะก็รอไปก่อนเนาะถ้าใคร คิดถึง <laughs> อยากสวดแล้วก็อยากมองท่านด้วยก็โหลดมาจาก Google นะคะโหลดภาพปู่มาจาก Google ก็เอา เอ่อมาไหว้มากราบมาดูเหมือนกันละค่ะตอนนี้ฉันทำใหม่ๆดิฉันก็ทำแบบนั้นเนาะก็ เอ่อแล้วก็สวดคาถาไปด้วยคือพลังงานอยู่ใน พระคาถาอยู่แล้วค่ะที่ที่ที่ท่านเคยบอกมานะที่เคยได้ที่ท่านเคยที่ดิฉันเคยได้ยินมาท่านบอกว่าพลังงานของ ของพลังงานพุทธคุณเนี่ยค่ะของบทเนี้ยอยู่ในพระคาถาอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าใคร มีพระด้วยมีเอ่อมองภาพท่านด้วยหรือสวดด้วยอะไรเงี้ยรวมๆกันไปก็ดีแต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ก็ เดี๋ยวรอไปก่อนนะคะ เอ่อแล้วก็ ขอ ขอบอกเอ่อประกาศนะคะว่า ของที่เอ่อป้าป้าอบป้าอบจำชื่อได้ละชื่อคุณนายนา เอ่อป้าอุไรบอกว่าได้รับแล้วนะคะเมื่อวานบอกว่าเห็นบอกว่าโทรไปคุยกันอะไรอย่างเงี้ยดีใจด้วยนะคะแกบอกว่าแกดีใจมากเลยป้าอุไรที่ที่ได้ไปเมื่อวานแกแกส่งเมสเสจมาทางนั้นนะคะทาง ทางหลังบ้านแล้วบอกว่าเนี่ยป้าได้แล้วนะคุณนาฏอะไรเงี้ยป้าดีใจมากเลยแล้วก็โทรไปขอบคุณกัน อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะก็คือมีเพื่อนที่เป็นญาติธรรมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะแบ่งปันกันไปนะคะอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> ก็ดีใจนะคะแล้วก็พี่ทิมีคนบอกว่าได้รับของแล้วนะคะคุณ ดิฉันจำชื่อไม่ได้ขออภัยแล้วก็คุณวิสา คุณวิสาที่แต่ก่อนนู่นเคยถามฉันมาว่าคุณน่าถามให้หน่อยสิว่าคนที่ดิฉันส่งของให้ไปได้หรือยังก็มีคุณคนหนึ่งบอกแล้วนะคะคุณวิสาคุณวิสาว่าได้รับของแล้วเนาะ มีข่าวดีมาบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวประกาศก่อนถ้าใครที่ได้รับของคุณสิริวัลสุพรรณวรรณ สุวรรณรัตน์แล้วเขียนมาบอกด้วยนะคะว่าได้รับแล้วจะได้รู้ว่าเอ่อ มีใครได้รับแล้วบ้างอะไรเงี้ยของที่เราส่งไปไม่ตกหล่นอะไรเงี้ยค่ะ ของคุณ สิริวัลที่ที่อาทิตย์ก่อนนะคะที่ที่ส่งไป คุณ มีข่าวดีมาบอกคุณ อ่าน้องพระพระวิ พระวิพระวิสราบอกว่าตอนนี้น้องกำลังจะ หาที่พิมพ์ผ้าปู่ ผ้าผ้าปู่ที่เป็นขนาด เอ สี่ อะค่ะไว้แจกเนาะก็ ถ้าน้องได้ เสร็จเมื่อไหร่หรือว่าทำอะไรเรียบร้อยแล้วถ้าน้องจะแจกน้องบอกว่าเดี๋ยวจะบอกบุญผ่านดิฉันมาแล้วก็ให้ไปแจ้ง ให้มาบอกกล่าวกับญาติธรรมทุกท่านเผื่อใครอยากได้ภาพขนาด เอ สี่ ไว้กราบไหว้บูชาน้องจะทำจะทำแจกอีกครั้งหนึ่งเนาะ โอเคอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านนะคะที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลเนาะดิฉันรู้สึกรู้สึกว่าดีใจที่ ที่เป็นตัวกลางในการ เขาเรียกว่าอะไรนะคะสะพานบุญหรือเปล่าคะแล้วก็หรือว่าสิ่งที่เรามาเล่าให้ฟังมีประโยชน์กับหลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีต่อจิตใจเนาะก็เอาเป็นว่าบันทึกแต่สิ่งดีๆเข้าไปในจิตใจของเราแล้วกันอะไรที่ไม่ดีเราก็ เอ่อมองผ่านๆไปแล้วก็ไม่ต้องเอามา เอ่อไม่ต้องบันทึกลงไปอะค่ะ โอเค <laughs> เดี๋ยวจะ ก่อนที่จะเริ่มเรื่องอื่น อาทิตย์ก่อนประมาณเนี้ยค่ะน้องคนหนึ่งเขียนมาบอกว่าพี่นาฏเนี่ยหนูสวดไปแล้วหนูสัมผัสได้หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยและน้องบอกว่า เริ่มเห็นเริ่มอธิษฐานเริ่มเห็นก็เลยรู้สึกเริ่มกลัวกลัวผีอะค่ะ <laughs> เขาบอกว่าหนูหนูรู้สึกว่าหนูเห็นแล้วหนูเริ่มกลัวแล้วจะบอก ก็เลยดิฉันก็เลยอันนี้แนะนำไปบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกเมื่อเราฝึกไปนานๆจิตเราจะเข้มแข็ง ดิฉันไปเจอ ดิฉันได้ผ่านดู YouTube นี่แหละดิฉันไปผ่านไปฟังหลวงพ่อ หลวงปู่เหรียญวรพาโลท่านบอกว่า จิตเราเนี่ยค่ะ เดี๋ยวดิฉันขออ่านนะคะ เมื่อจิตเราเนี่ยมันไม่ได้ฝึกมันจะอ่อนแอมันจะไม่มีไม่เข้มแข็งไม่มี พลังพลังจิตที่เข้มแข็งเมื่อสิ่งต่างๆเข้ามากระทบเนี่ยค่ะ มันก็จะอ่อนไหว อ่อนไหวไหวเอนไปกับสิ่งต่างๆที่มากระทบคือเรื่องทางโลกของเราแหละค่ะ มันจะ คุณสังเกตดูเดี๋ยวจะมองให้เห็นให้บอกให้เห็นภาพนะคะทุกวันเนี่ยคุณรู้สึกไหม คนเราเวลามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหา อะไรก็ตาม ถ้าเราความเข้มแข็งทางจิตของเราไม่มีเนี่ยเอะอะฆ่าตัวตายเอะอะฆ่ากันตายเอะอะ ทำร้ายกัน เนี่ยค่ะเป็นเป็นภาวะที่ที่ท่านบอกว่าจิตเราไม่เข้มแข็งจิตเราไม่มีพลังคือสิ่งต่างๆรอบกายเราเนี่ยเวลาเข้ามากระทบเนี่ยเราพร้อมที่จะไปกับมันเลยคือรู้สึกแบบ เป็นคนอ่อนไหวง่ายเป็นคนเซนซิทีฟเป็นคน เป็นคนที่อะไรเข้ามากระทบเนี่ยหูตาจมูกกายใจเนี่ยไปกับเขาหมดเลยใน ในสิ่งที่ไม่ดีอะค่ะในสิ่งที่ไม่ดีคือ มันเหมือน มันจะเรียกว่าอะไรเนี่ยเหมือนมันเป็นอ่า มันเป็นภาชนะที่ว่างแล้วเวลา อ่าสมมติว่าเป็นภาชนะที่ว่างถ้าเราเติมในสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่ดีลงไปเนี่ยจิตเราจะ เติมเข้าไปเติมเข้าไปเติมเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยจิตเราจะมีพลังงานที่ดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา เอ่อเปรียบเป็นภาชนะว่างเหมือนกันแล้ว รับแต่สิ่งที่ไม่ดีรับแต่สิ่งที่ไม่ดีรับแต่สิ่งที่วุ่นวายสับสน คือ เข้ามาเนี่ยคุณคิดว่าจิตเราจะไปในทางไหนอยู่ที่ฉะนั้นก็เลยบอกว่าให้เรานะบันทึกแต่สิ่งที่ดีๆแล้วก็สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาเพื่อให้จิตเรามีที่เกาะเมื่อมันมีที่เกาะแล้วเนี่ยมันจะมันจะมีพลังค่ะดิฉันสังเกตดูจากตัวเองนะคะคือ ก่อนสวดมนต์เนี่ย จะ จะจะไม่ค่อยมี ถามว่า เป็นบ้าไหมมันก็จะเป็นบ้าเป็นบางเรื่องแล้วก็แบบมันพร้อมที่จะวีนในหรือว่ามัน ถ้าเราไม่วีนคนอื่นเราก็เก็บค่ะเราบันทึกเข้ามาเราก็จะเครียดแค้น เสียใจเจ็บใจคือ เก็บแต่สิ่งที่ไม่ดีนะพูดถึงนะเวลาใครพูดอะไรกระทบเนี่ยก็จะโกรธโกรธแล้วก็เก็บไว้ในใจเพราะว่าเราไม่ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนนิสัยบางคนก็จะ เวลาเขาพูดมาก็จะซัดคืนเลยแต่ว่าบางคนเหมือนดิฉันเนี่ยดิฉันก็จะเก็บไว้ในใจแล้วก็มาคิดคิดเป็นประมาณเนี้ย เมื่อเราเก็บสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเนี่ยเหมือน เหมือนเราเก็บขยะนะคะมันเป็นขยะที่ไม่ดีแล้วเก็บมาไว้บ้านเราเก็บมาไว้บ้านเราเก็บมาไว้นานๆมันก็จะบูดจะเน่ามันก็จะทำให้สภาวะแวดล้อมที่อยู่ ในร่างกายเราเนี่ยไม่ดี ทรุดโทรม ท่านก็เลยบอกว่าให้บันทึกแต่สิ่งดีๆให้ เวลานั่งสมาธิก็เหมือนให้เรานั่งคิดว่าเออให้สิ่งที่แบบไม่ดีนะออกไปออกไปให้จิตเราว่างพอ อ่าให้จิตเราว่างให้จิตเราสงบให้คิดแต่ถึงสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เป็นมงคลดึงพลังงานสิ่งที่ดีเข้ามา เมื่อเช้าฟังหลวงตามาหลวงตามาบอกว่าเวลาเราสวดมนต์เนี่ยถ้าเราอยากได้พลังงานดีๆเราก็สวดมนต์บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆคือใน ในบทสวดเนี่ยเป็นพลังงานที่ดี อยากได้พลังงานที่ดีก็พยายามดึงพลังงานที่ดีเหล่านั้นให้เข้ามาหาตัวเราบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค และมีอีกสิ่งหนึ่งไปฟังหลวงพ่อพุธวันก่อนดิฉัน ดิฉันจะฟังหลายท่านนะคะเวลาเราเปิด YouTube ไปเราก็ กำหนดไม่ได้นะเราบางทีเราอยากฟังตัวนี้เราก็กดเข้าไปดู ก็ไปจับแต่สิ่งที่ดีๆของพระอาจารย์หลายๆท่านที่เราฟังแล้วเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะคะเอาเป็นว่าอย่างนี้ หลวงพ่อพุธบอกว่าถ้าเราสวดไปนานๆเนี่ยจิตเราจะมีพลังเหมือนกันหลวงพ่อพุธก็พูดเหมือนกันแล้วก็บอกว่าท่านบอกว่าเวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยค่ะถ้ามันสงบอย่างเดียวโดยที่แบบนั่งแล้วนิ่งสงบไปอย่างเดียวท่านบอกว่ามันจะไม่ก้าวหน้าถ้าสมมติบางคนนั่งสมาธิเคยเป็นไหมคะ นั่งสมาธิอยู่ตอนแรกอาจจะนิ่งอยู่หลังจากนั้นก็จะเริ่ม <laughs> ก็จะเริ่มฟุ้งแล้วค่ะคิดคิดคิดท่านบอกว่าให้เราตามดูความคิดนั้น ตามดูว่ามันจะคิดไปถึงไหนแต่คุณสังเกตดูสิคะเมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่เราตามดูเนี่ยมันรู้ว่าเราตามดูเนี่ยมันจะหยุดคิดมันจะบอกอ้าวฉันคิดไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยเดี๋ยวฉันก็กลับมาที่เดิม ท่านบอกว่าให้ตามดูและพิจารณาว่ามันไปทางไหนมันคิดเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านบอกว่าถ้าเรานั่งสมาธินั่งสมาธินิ่งว่างเปล่าไม่คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยท่านบอกว่ามันจะไม่ก้าวหน้าดิฉันรู้สึกว่าดิฉันฟังธรรมของหลวงพ่อพุธแล้วดิฉันรู้สึกว่ามันถูกจริตกับเรามันเป็นสิ่งที่ สิ่งที่ มันเป็นสัจธรรมในความเป็นจริงที่ท่านพูดน่ะคือคนเราเวลานั่งสมาธิแล้วเพียฟุ้งค่ะฟุ้งตอนแรกจะนิ่งอยู่หลังจากนิ่งไปสักระยะแล้วจะฟุ้งแล้วท่านบอกว่าให้ตามดูมันซะมันจะไปไหนมันจะไปถึงไหนอะไรประมาณเนี้ยมันจะได้เกิดการพิจารณาด้วย โอเค <laughs> ยาวนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เอ่อเมื่อวานเมื่อวานตอนที่ตื่นขึ้นมา <laughs> ดิฉันช่วงนี้ดิฉันจะฝันว่าดิฉันไปเรียนไปฟังธรรมะ ไปไปฟังธรรมะไปได้ยินคำสอนของ เราก็ไม่รู้อะค่ะเพราะว่าเราไม่เห็นหน้าท่านว่า เราไม่เห็นหน้าท่านว่าท่านคือใครแต่ได้ยินเสียงเป็นเสียงของ ของผู้ชายค่ะน่าจะเป็นพระ